สวัสดีครับผมพบกับช่างเอกนะครับจากกู Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามารีวิวงานติดตั้งแก๊ส Honda Civic FC นะครับคันนี้นะครับผมติดตั้งแก๊ส LPG นะครับ เป็นเครื่องยนต์สเปค 1,800 cc ประกบคู่กับเกียร์ CVT นะครับผมเครื่อง R18 ของ Honda นะครับรุ่นยอดฮิตของเขาเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับติดแก๊สได้ง่ายนะครับไม่ซับซ้อนเป็นเทคโนโลยี ที่ทนทานและก็สมรรถนะก็ค่อนข้างดีนะผมว่าดูแลง่ายความจุกจิกก็น้อยนะครับเครื่องบล็อกนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับผมห้องเครื่องโดยรวมก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะเน้นความเนียนตานะครับ อีกรอบหนึ่งห้องเครื่อง นะครับผมคันนี้นะครับติดตั้งแก๊สเป็น Europe Gas นะครับผมเป็นชุด Advance 32นะครับระบบจูนอัตโนมัติ 100% นะครับผมไม่ต้องใช้คนจูนกันแล้วนะครับผมพร้อมรองรับระบบ OBD2 ช่วยจูนผ่านระบบ AF meter นะครับดูค่าไอเสียมาประมวลผลในการปรับจูนนะครับผม ฮาร์ดแวร์ชิ้นแรกที่เราเห็นกันก็คือหัวฉีดนะครับตัวนี้ใช้เป็น Hana H2001 นะครับ จะเป็นประมาณนี้สามารถแยกแบบเดี่ยวก็ได้แบบรางก็ได้นะครับผม อันนี้เราใส่แบบรางเพื่อความเรียบร้อยนะครับเพราะห้องเครื่องโล่งบางทีแบบเดี่ยวมันก็ทำให้ดูรกหูรกตาขึ้นมาทันทีนะครับ หม้อต้มนะครับใช้เป็น AT09 Nordic นะครับรองรับอยู่ประมาณ170แรงม้านะครับผมติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับก็จะมองเห็นแล้วก็มันก็ดูเนียนตานะครับเปลี่ยนกรองง่าย service ง่ายนะครับกรองแก๊สนะครับตัวนี้เป็นกรองอัปเกรดนะครับเป็น Ultra360 นะครับเป็นกรองดักน้ำชนิดพิเศษนะครับอาจจะมีพวกน้ำมันต่างๆที่ปะปนมากับแก๊สเนี่ยกรองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กรองไว้เพื่อไม่ให้เข้าหัวฉีดนะครับทำให้หัวฉีดมีปัญหาก่อนวัยอันควร ประมาณนี้นะครับไปดูด้านหลังกันบ้าง ถังนะครับ รุ่นนี้ใส่ได้ถึง54ลิตรแต่ว่ามันจะนูนขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่าหลุมยางอะไหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะตื้นนะครับเลยแนะนำลูกค้าว่า42กำลังดีนะครับนูนขึ้นมานิดหน่อยก็ยังใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ถังก็จะเป็นโดนัทวางแทนยางอะไหล่แบบนี้42ลิตรนะครับ Mutivalve เราใช้เป็น tomasetto นะครับผม ตัวนี้นะครับรุ่นมาตรฐานผลิตอิตาลีตัวนี้ทนทานแน่นอน นะครับ ถังก็จะพันประมาณนี้เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะมันก็จะมีนูนนะรุ่นเนี้ย เพราะว่าหลุมมันตื้นมากมันเป็น ยางอะไหล่ที่เขาติดรถมาเนี่ยมันเป็นแบบบางนะครับ พอเรามาใส่ถังมีความนูนขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะมีความนูนขึ้นมาหน่อยแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรประมาณนี้ ได้อยู่ ถ้าจะตีแผ่นไม้ก็ตีแล้วก็เสริมแต่แถวนี้นิดนึงก็ใช้งานได้แล้วนูนขึ้นมานิดเดียวแต่ถ้าเป็น54เนี่ยขึ้นมาอีก52ก็ได้ครับกำลังดีนะครับวิ่งได้เยอะเพราะรถมันเครื่องไม่ใหญ่มากรถเก๋งก็ไม่ได้เปลืองมากนะครับถังหนึ่ง300โลผมว่าได้นะ หัวเติมก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะหาก่อน นี่หัวเติมก็จะถ้ามองด้านหลังไม่เห็นเลยนะครับ มุดเข้าไปหน่อยชึบจะเจอหัวเติมในตำแหน่งที่เติมง่ายนะครับเด็กปั๊มไม่ด่านะครับแล้วก็มีกรองอัปเกรดตัวข้างใน ตัวนี้เป็นกรองดัก ตัวสิ่งแปลกปลอมนะครับที่อาจจะปะปนมากับน้ำแก๊สที่เราเติมนะครับเราดักไว้ก่อนเข้าถังเลยนะครับเพราะบางทีเราถามหามาตรฐานจากคนอื่นถามยาก นะครับเรา ป้องกันที่ตัวเอง นะครับ ยังไม่คาดหวังกับคนอื่นมากนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Civic FC 1.8 นะครับงานติดตั้งของเราก็ยังเน้นความเนียนเหมือนเดิมนะครับผม ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถ สอบถามปรึกษากันก่อนได้นะครับ ว่ารถของท่านเนี่ย เป็นรุ่นไหนเหมาะกับชุดประมาณไหนนะครับ เน้นโทรเป็นหลักนะครับ 0937419559 ช่างเอกนะครับ หรือต้องการรายละเอียดอุปกรณ์เพื่อไปเปรียบเทียบราคาอะไรต่างๆเนี่ยทักมาในเพจได้เลยนะครับ Aek Engineering Tuner นะครับผมทักมาได้แล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาประเมินหน้างานให้แล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้ว่า รถประมาณเนี้ยติดชุดไหนดีราคาเท่าไหร่ สเปคอะไรเป็นยังไงก็สอบถามกันได้เลยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ